สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ โอนบิตคอยน์นะครับให้ถึงผู้รับปลายทางเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย การส่งบิตคอยน์เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะให้คนรับปลายทางเนี่ยได้รับเร็วขึ้นเนี่ยเราเพียงแค่ใส่ค่าธรรมเนียมหรือเพิ่มค่าธรรมเนียมเข้าไปเท่านั้นเอง นะครับซึ่งโดยปกติถ้าเราส่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้เพิ่มค่าธรรมเนียมเนี่ย ความรวดเร็วในการ ส่งบิตคอยน์ไปถึงมือผู้รับเนี่ยมันอาจจะช้าหรืออาจจะเร็วไม่เท่ากันนะครับ วันนี้ยกตัวอย่างอยู่สองอันแล้วกันก็คือ Blockchain กับ Bitcoin core อันนี้ผมจะเริ่มที่ Bitcoin core ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการส่งจาก จาก Bitcoin core ส่งเข้าไปที่ Blockchain นะฮะ ซึ่งการส่งที่ Bitcoin core เนี่ยก็คลิกที่ Send นะฮะแล้วก็ใส่ ส่งไปที่ไหนนะปลายทางนะครับจำนวน Bitcoin ส่งไปเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เลื่อนมาดูตรงนี้นะครับ นี่ตรง transaction fee นะฮะ ถ้า recommended เนี่ย มันจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ซาโตชินะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลื่อน เลื่อนไปทางขวาได้นะครับคือ fast ก็คือเร็วขึ้นนะฮะ ปั๊บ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  ซึ่งถ้าอยู่ที่ห้าบล็อกเนี่ยก็ยังค่าธรรมเนียมยังเท่าเดิมอยู่นะครับแต่ถ้าปึ๊บลงมาสี่อ่าเพิ่มขึ้นมาแล้วก็คือแค่สี่บล็อกก็คือก็จะเร็วขึ้นจะให้มันเร็วปึ๊บปั๊บส่งปั๊บไม่ถึงไม่ถึงนาทีมั้งเนี่ยก็ค่าธรรมเนียมเท่านี้ก็คูณเอาแล้วกันนะว่ากี่บาท นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่าอันนี้ถ้าสามบล็อกก็โอเคก็ประมาณหนึ่งหมื่นซาโตชิก็โอเคนะครับ หลังจากเรา ตกลงเอาตามนี้แหละ โอเคแล้วคลิก send ปึ๊บแล้วก็ส่งตามรายการปกติ รายการการโอนก็จะมาอยู่ในรายการ transaction ด้านนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยส่งก่อนก่อนหน้านี้ผมส่งเนี่ยอืมมันหก confirm นะครับ อ่าหก confirm เรียบร้อยแล้วนะก็ส่งไปเรียบร้อยแล้ว โอเคต่อไปก็จะมาดูที่ Blockchain นะครับ Blockchain เนี่ย วิธีการสมัครผมจะไม่แนะนำแล้วกัน เพื่อนเพื่อนสมัครกันเองแล้วกันนะก็ไม่ยากหรอก จะส่งเงินใช่ไหมฮะก็คลิกที่ send money นะครับปกติแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ quick send นะครับคือใส่ wallet ปลายทางแล้วก็ใส่จำนวน Bitcoin อันนี้คือค่าธรรมเนียมนี่เราไม่ได้ระบุ ที่บอกนี่คือมันก็จะเป็นแบบ normal ไปเลย อืมก็ระบุไม่ได้ครับว่าจะถึงตอนไหนอ่ะ อาจจะเร็วอาจจะช้า แต่ถ้าเราต้องการที่จะระบุนะครับก็คลิกที่ custom นะครับ แล้วก็คลิกเลือกกระเป๋า wallet ของเราที่มี Bitcoin นะครับ ตรงนี้คลิกเลือก Bitcoin ปลายทาง <coughs> อ่า ในส่วนนี้ค่าธรรมเนียมปกติเมื่อกี้เป็นศูนย์นะ อ่า โทษทีนะเสียงเปลี่ยนครับ ไม่สบายนะ <coughs> ไอ้ค่าธรรมเนียมเราก็ใส่ได้เลยนะครับ เราอาจจะใส่เมื่อกี้ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อืม โอเค ไอ้ตัวนี้คือในกรณีที่มันก็ว่าแบบ เอ่อ ในกรณีที่มีปัญหาแล้วกันนะครับ ในกรณีที่มีปัญหาเนี่ย ที่มีปัญหา เอ่อ บิตคอยน์จะส่งคืนกลับมา ที่ wallet อะไร เราก็เลือกเอาแล้วกันให้มาอันไหนนะครับ อ่า ยกตัวอย่างส่งกลับมาผมเองแล้วกัน อืม ผมจะใช้ค่าธรรมเนียมสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง แล้วกัน โอนไปให้หมดเลย โอนไปโอนมา <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็ review payment โอเค just amount รึบ แล้วก็เส้นอีกรอบหนึ่ง ชื่อส่งไปแล้ว จุด ไม่รู้กี่ confirm นะ ประมาณ ห้าหรือหกเนี่ย ลองมาดูที่กระเป๋าผมเอง เอ่อ เนี่ย เข้ามาแล้ว ก็คือเมื่อกี้ผมส่งเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหม แล้วก็มันจะหักค่าธรรมเนียมไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ มันก็จะหักจากยอดที่เราโอนเข้ามานะ <coughs> ก็ ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ สมมติว่าเราโอนไปให้ สมมุติว่าโอนไปให้ ลูกค้าหรือโอนซื้อของหรือว่า โอนจะเข้าเว็บตลาดเทรดหรือที่เขาต้องการจำนวนแน่นอนเงี้ยก็ต้องบวกอย่าลืมบวกค่าธรรมเนียมไปด้วยนะครับ ก็ไม่งั้นจะหักมันจะหักเงินอย่างเงี้ยเนี่ย ห้าหก confirm เมื่อกี้ค่าธรรมเนียมก็คือใช้เวลาหก confirm ก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อย ถ้า ถ้าส่ง ส่วนมากคนน่าจะใช้บล็อกเชนกันเยอะ ถ้าต้องการจะให้ถึงปลายทางรวดเร็วขึ้นนะครับ ก็เพิ่มอีกนะฮะ เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ก็หกแล้วไหม อันนี้อาจจะเหลือมาสัก สักสามหรือสี่ก็ได้ ลองเทียบกับตัวนี้ดูก็ได้นะ ให้ส่งนี้ถูกกว่าอีก <laughs> หมื่นหก ไม่ถึงสองหมื่นอ่ะ สองบล็อกเอง แป๊บเดียว มีคอยคอเร็วกว่า อันนี้ใช้เวลาหก confirm โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ถ้ายังไงก็ลองไปปรับ adapt ปรับกันใช้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผมที่มารับชมรับฟัง สวัสดีครับ